รายงานผลการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุให้เหมาะสมกับอาชีพ เหมาะสมกับวัย และประสบการณ์ กิจกรรม ประสานพลังประชารัฐจัดหางานให้ผู้สูงอายุ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีการประชุมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนายจ้างสถานประกอบการจำนวน สิบสี่ แห่ง และมีวิทยากรจากภาครัฐ สาม แห่งดังนี้ หน่วยงานแรกจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวณัฐหทัยหานทวี รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยายในหัวข้อแนะนำภารกิจของกรมการจัดหางาน การจ้างงานผู้สูงอายุ และการให้บริการจัดหางานแก่ผู้สูงอายุ
ฉันนางสาวณัฐไทยหานทวีนะคะนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนท่านจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านก่อนที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เมื่อไหร่ที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัด ร้องขอขอความร่วมมือทุกท่านนะคะก็ให้ความร่วมมือ
ในครั้งนี้นายจ้างสถานประกอบการยังเสนอถึงระบบจัดหางาน การจ้างงานผู้สูงอายุอีกด้วย หน่วยงานที่สองจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวคำเพียรศรีชามก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บรรยายในหัวข้อการคุ้มครองแรงงานผู้สูงอายุ หน่วยงานที่สามจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวสุธารัตน์สังเมือง วิชาการแรงงานชำนาญการ บรรยายในหัวข้อนโยบายขยายอายุเกษียณ มาตรการการขยายคุณสมบัติผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จากอายุ หกสิบ ปี เป็น หกสิบห้า ปี สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องขอขอบคุณนายจ้างสถานประกอบการที่มาร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการจ้างงานในอนาคต รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐที่ได้มานำเสนอแนวคิดตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ขอขอบพระคุณมากครับ